สวัสดีครับคุณผู้ชมครับก่อนจะไปรับชมวิดีโอของเรานะครับก็มาติดตามช่องคุณยุ้ยสายชิวสายชิวก่อนนะครับก็ ขอโทษครับ อ่า พูดผิดนิดหน่อยคือ ยังไม่ชินกับชื่อใหม่นะก็โอเคไม่เป็นไรฮะก็ อ่าค่อยๆปรับตัวกันไปนะครับโอเคก็ไปกดติดตามกด subscribe กับช่องคุณยุ้ยสายชิวด้วยแล้วกันฮะโอเค
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับก็มา
ฝากกดไลค์กดแชร์ครับเจอเจอกันอีกแล้วครับกับช่องทีวี channel นะครับก็ไม่ได้ลงคลิปนานเลยฮะก็ติดภารกิจตั้งหลายอย่างเลยครับคุณผู้ชมก็วันนี้ก็เป็นโอกาสอันดีฮะก็มาลงคลิปให้กับเพื่อนๆได้ชมกันนะครับวันนี้ก็จะมารีวิวละครเรื่องครูเพ็ญศรีกับเลดี้ปอบนะครับก็ถามว่าช่องอะไรฮะช่อง Workpoint นะครับก็ ก็นำแสดงโดยพี่ตุ๊กกี้แล้วก็คุณไนกี้นิธิดลและก็คุณแพทณปภาครับก็ เลดี้ปอบเนี่ยครูเพ็ญศรีเนี่ยเป็นจริงๆแล้วเขาเป็นซิทคอมเนาะก็เป็นซิทคอมแล้วก็นำมาเป็นสู่ละครทีวีเอออันนี้ก็แปลกเหมือนกันนะเพราะว่าเราเองก็ไม่เคยเห็นเอาซิทคอมแบบ จริงๆจังๆมาทำเป็นละครทีวีนะฮะโอเคก็ละครเรื่องนี้นะฮะเป็นละครเรื่องนึงที่ ผมรู้สึกดูแล้วเฮ้ยมันก็ประทับใจนะ โดยเฉพาะพระเอกคุณไนกี้นิธิดลนะฮะเพราะว่า อ่าเราดูละครของคุณไนกี้ก็เยอะอะแต่ว่า เท่าที่ทราบดูนะฮะคุณไนกี้นิธิดลเนี่ยก็ไม่เคยเล่นแบบ ตลกอะไรแบบนี้มาก่อนเนาะแต่ว่าที่ผ่านมาเนี่ยเราจะเห็นคุณคุณไนกี้เนี่ยเล่นแบบดราม่าอารมณ์ฉิวเฉียดไปหน่อย ส่วนคุณแพทณปภาเนี่ยก็ เขาเป็นนางเอกเบอร์หนึ่งของแต่ก่อนนะอยู่ช่องสามเนาะก็ ตอนนี้เขาเป็นอันเอ่อนางเอกระดับต้นๆแล้วแต่ก็ สายฮาเหมือนกันครับ แล้วก็เสริมทัพด้วยพี่ตุ๊กกี้เนี่ยพี่พี่ตุ๊กกี้ก็ วิมีความตลกอยู่แล้วนะครับ อ่ะก็พูดถึงเกี่ยวกับอะไรถามว่าดีไหมผมรู้สึกว่าเฮ้ยผมอยาก เจอคนเขียนบทจังเลยอ่ะ ถามว่าทำไมเพราะว่าเฮ้ยเขาเขียนบทได้ดีมากความตลกแล้วก็อะไรมันลงตัวไปหมดนะครับก็ แน่นอนครับเรื่องผีปอบมันก็ต้องมีผีปอบมันก็ต้องมีวิ่งหนีลงโอ่งเฮ้ย ผมรู้สึกเฮ้ย นี่ปีสองพันยี่สิบสามแล้วเหรอมันยังมีอยู่เหรอวะปรากฏว่า ไอ้คำว่าวิ่งวิ่งผีปอบหนีลงโอ่งเนี่ย เราไม่ได้ดูแบบเนี้ย เป็นเวลาเกือบยี่สิบปีนะฮะเอาตรงไม่ถึงยี่สิบปีหรอกสิบปีเต็มๆครับถ้าเราจะได้ดูจริงๆคือเรื่องสุดท้ายย้อนกลับไปเมื่อ สิบกว่าปีที่แล้วคือปอบอพาร์ตเมนต์น่ะ อันนั้นน่ะคือเขาวิ่งวิ่ง วิ่งหนีผีเลยนะแต่ว่า อันเนี้ยผมรู้สึกว่า ผีปอบเวอร์ชันนี้ ทำไมสวยจังวะ เออแล้วก็ดูแบบมีความเป็นสากลด้วยอ่ะนะครับถามว่าเป็นสากลยังไงคือเขามีอบรมคอร์สผีปอบด้วยนะเฮ้ยแปลกว่ะ เป็นฮอตละครที่ค่อนข้างที่จะแปลกแล้วก็ ฮ่า ดูแบบสุดยอดเลยนะเพราะว่าเราเองเนี่ยไม่เคยเห็นผีปอบเวอร์ชั่นไหนที่ว่าค่อนข้างแปลกอะไรแบบนี้มาก่อนนะครับ แล้วก็ที่ผมเซอร์ไพรส์มากเลยนะคือ เราเห็นใครหรือว่าเห็นแม่หน่อยอ่าแม่หน่อยคือใครแม่หน่อยเนี่ยคือเขาเล่นบ้านผีปอบมาเป็น ตั้งแต่รุ่นภาพยนตร์นะครับรุ่นภาพยนตร์เลยนะครับอ่าแล้วแม่หน่อยก็เข้ามายุคนี้อีกนะครับก็ได้เห็นแม่หน่อยตอนวิ่ง วิ่งด้วยอ่ะวิ่งแบบไล่จับชาวบ้านอ่ะจะกินตับอ่ะอันนี้มันคือฉากฮาเลยนะฉากในตำนานเลยนะครับวิ่งลงโอ่งแล้วก็วิ่งหนีผีปอบอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็ผมรู้สึกว่าเออมันเป็นคาเฟ่ก็ดูแบบ ตลกก็คือตลกเลยอ่ะก็คือว่าอ่ะเราเห็นตลกคาเฟ่อ่ะนะครับเออ ถามว่าเราคิดถึงตรงไหนคิดถึงตรงมุกตลกแล้วก็วิ่งหนีผีถ้าผีปอบไม่มีวิ่งหนีลงโอ่งวิ่งหนีผีปอบเนี่ย อันเนี้ยมันจะไม่มีเสน่ห์แต่ผมมองว่าตรงนี้มันมีเสน่ห์ อ่ะคะแนนที่ผมได้ให้เพื่อนๆโหวตเอาไว้นะครับผลออกวันนี้นะฮะปิดโหวตแล้วนะฮะคุณผู้ชมอ่ะผลคะแนนออกมาแล้วครับได้แก่คือ สิบสี่คะแนนครับขอบคุณคุณผู้ชมด้วยนะที่มาให้ คะแนนนะครับสิบสี่คะแนนนี่คือถือว่าเป็นละครที่ดีมากเลยนะนะครับแปดคะแนนถือว่ายังยังไม่เท่าไหร่แต่สิบสี่คะแนนเนี่ยผมให้นี่คือเป็นละครที่ดูแล้วรู้สึกว่ามีความฮาแล้วก็ตลกอยู่ในตัวอยู่แล้วนะครับมันมีความเป็น comedy เยอะมาก ถ้าถามว่าเราดูแล้วรู้สึกว่าเครียดไหมไม่เครียดครับเราได้หัวเราะผมดูแล้วเอ้ย หัวเราะท้องแข็งเลยอ่ะเออนะครับโอเคใครที่ยัง คิดถึงบ้านผีปอบแบบเนี้ยสไตล์ผีปอบแบบวิ่งหนีผีวิ่งหนีลงโอ่งอย่างเนี้ยมุกแบบมุกเอาง่ายคือมุกโบราณเลยแหละ น้องๆรุ่นนี้อาจจะดูว่าเอ้ยทำไมดูไม่เห็นฮาเลยคือถ้าต้องบอกอย่างนี้ครับน้องๆคนใครที่เกิดทันในยุคช่วงแปดสิบ เก้าสิบแล้วก็ดูหนังเรื่องผีปอบอ่ะแล้ว มันมีวิ่งหนีผีลงโอ่งอ่ะ อันนี้คือ signature ของเขาเลยนะนะครับก็ ฮาดีครับตลกดี ผมไม่รู้ว่าทำไมสึกอินอ่ะก็อาจจะเป็นที่ว่าเรา ดูกับบ้านผีปอบมานานเนาะอยู่กับบ้านผีปอบมานานแล้วก็ คุ้นเคยกับบ้านผีปอบมาแต่ดั้งแต่เดิมอ่าไอประมาณเนี้ยครับโอเคก็จะประมาณนี้นะครับอ้าวติดตามชมละครนะครับ ครูเพ็ญศรีกับเลดี้ปอบนะครับทุกวันจันทร์ถึงพุธนะครับเวลา สิบเก้านาฬิกานะครับอ่าแล้วก็ดูย้อนหลังฟรีๆได้แล้วนะครับที่แอป ไอฉีอี้ ทุกวันจันทร์ถึงพุธสองทุ่มเหมือนกันครับอ่ะโอเคเจอกันใหม่ครับเจอกันใหม่คลิปหน้าวันนี้ขอตัวลากันไปก่อนนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าฮะวันนี้ลากันไปก่อนนะครับอย่าลืมนะฮะกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับเพื่อไม่พลาดคลิปของเราครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ